สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะพี่อุจะมา ตัดหน่อที่เกิดหลังจากการยกยอด เสน่ห์จันทร์ประกายดาวนะคะ นี่นะคะ คือพี่อูเนี่ยได้ทำการยกยอดต้นนี้ไปแล้ว เห็นไหมคะ นี่คือรอยแผล นะคะ นี่นะคะ รอยแผลจากการยกยอดเราก็ตัดไปแล้ว แล้วก็คาทิ้งไว้นะคะ พอคาทิ้งไว้ไม่ได้หั่นเป็นแว่นเนี่ยนะคะ ตาทั้งหลายนะคะ ตาทั้งหลายที่เกิดใต้ ยอดที่ตัดออกไปเนี่ย มันก็พัฒนาออกมาเองค่ะ เราไม่ต้องหั่นเป็นแว่นๆก็ได้นะคะ ถ้าเราไม่คิดว่าเราจะตัดแว่นขายนะคะ เราปล่อยทิ้งไว้เลยนะคะ แบบนี้นะคะ นี่ จากนั้นนะคะ พี่อูก็ ปล่อยมาได้สักพักหนึ่ง มันก็ขึ้นเป็นต้นเป็นตาแบบนี้ให้เรานะคะ แต่ว่ามันยังไม่เกิดรากค่ะนะคะ ซึ่งกว่าจะรอให้เกิดรากในตามปกติเนี่ย มันก็อาจจะเป็นไปไม่ค่อยได้ เพราะว่ามันวัสดุมันไม่มีคลุมมาถึงตรงนี้ นึกออกไหมคะ วัสดุมันมีคลุมมาไม่ถึงตรงนี้ มันก็จะไม่เกิดราก พี่อูก็ใช้เทคนิค <laughs> ที่คิดเองอะนะคะ เอาทั้งกระถางเลยค่ะ ไปอบในถุงนะคะ เอาทั้งกระถางเลยไปอบในถุง แล้วมันก็เป็นไปตามคาดนะคะ รากพอความชื้นมันเยอะๆใช่ไหมคะ รากมันออกมาเองค่ะ เห็นไหมคะ ซึ่งโดยปกติถ้าเราไม่อบเนี่ยนะคะ รากที่จะออกตรงนี้คือยากมาก ยิ่งอากาศแห้งๆด้วยแล้วเนี่ย ก็ยังแบบไม่เกิดอะ ไม่มีทางบอกได้เลยนะคะ เพราะฉะนั้นพี่อู้เอาไปอบ พออบแล้วปุ๊บแตกรากนะคะ พี่แล้ววันนี้พี่อู้ก็จะทำการตัด ตัดออกมาชำนะคะ เพราะว่ามันมีรากแล้ว เราก็ตัดออกมาชำขายนะคะ เดี๋ยวพี่อู้จะตัดให้ดูนะคะ โดยใช้กรรไกรของพี่อูนี่แหละค่ะ ใครยังไม่มีกรรไกรไปอุดหนุนพี่อูได้นะคะ เล็งไปเลยนะคะ ง่ายที่สุดก็คือกรรไกรนี่แหละค่ะ ไม่ต้องกลัวว่ามันจะไปตัดพลาด โดนอะไรนะคะ นี่ ง่ายๆแบบนี้เลย เห็นไหมคะ นี่ นะคะ หอมมากนะคะ เดี๋ยว เอาวางไว้ตรงนี้ นะคะ แต่เดี๋ยวเราจะเหลือไว้ด้วยนะคะ ไม่ตัดหมด เราจะเหลือเอาไว้ เพื่อว่าให้เป็นต้นขึ้นต่อไปนะคะ แต่เราจะแบ่งตัดออกไปบ้างนะคะ อาจจะไม่เห็นตอนพี่อูตัด เพราะไม่มีตากล้องถ่ายให้ แต่จะเห็นตอนที่ตัดออกมาแล้ว นี่นะคะ นี่แบบนี้ นะคะ พี่อูกะจะตัดสักสามอันพอ อันนี้เดี๋ยวเลี้ยงเหลือขึ้นไป นะคะ รากมันบางส่วนมันลงดินไปเลยนะคะ ค่อยๆดึงมันขึ้นมานะคะ อืม เห็นไหมคะ เท่านี้ก็รอด รอดเลย มีโอกาสรอดมากกว่าการตัดโดยไม่มีราก นึกออกไหมคะ เพราะมันมีรากพร้อมหากินอยู่แล้วนะคะ ที่เหลือนะคะ เราก็เอาปล่อยทิ้งไว้นะคะ เพราะจะสังเกตนะคะว่ามันจะมีตาอื่นๆเนี่ยที่มันพัฒนาออกมาไม่ได้ มันก็จะทีนี้มันก็จะพัฒนาออกมาได้ละ เพราะว่าเราแบ่ง แบ่งตัวบาง บางส่วนออกไปแล้วนะคะ จริงๆได้อีกต้นหนึ่ง เดี๋ยวพี่อุตัดอีกต้นหนึ่ง อืม ได้อีกต้นหนึ่ง นี่ค่ะ นะคะ อันนี้จะรากน้อยนิดหน่อยแต่โอเคแล้วล่ะ ต้นใหญ่ เท่านี้พี่อูก็ได้สี่ต้น นะคะ เดี๋ยวจะเอามาจำหน่าย ในหน้าเพจ แล้วก็เหลือสองหน่อไว้นะคะ ส่วนยอด นี่ เหลือสองหน่อไว้แบบนี้ นะคะ แล้วก็มีหน่อล่างๆ เดี๋ยวรอให้มันพัฒนาขึ้นมานะคะ รอยแผลพวกนี้นะคะ เราเอาปูนแดงทาได้เลยนะคะ อันนี้ปูนแดงพี่อูอ่ะ มันแห้ง แล้วพี่อูก็เลยเพิ่งมาใส่น้ำ มันก็เลยยังไม่ออกเป็นในรูปครีมนะคะ แต่ก็ใช้ได้ กันเชื้อโรคเข้านะคะ อืม โอเค เรียบร้อย แล้วเดี๋ยวอันนี้ ก็เดี๋ยวพี่อูคิดว่าเดี๋ยวจะเอาสแฟกนัมมอสนะคะ โปะโปะนิดนึง นี่นะคะ เราอาจจะ เราอาจจะเอาสแฟกนัมมอสนะคะ มาหุ้มบริเวณรากเอาไว้นะคะ เพื่อรักษาความชื้น เหมือนเป็นการล่อรากออกมานะคะ แต่ถ้าแต่ถ้าเอาอบต่อก็ไม่ต้องนะคะ ง่ายๆก็คือเอาอบต่อก็ได้ค่ะ แล้วเดี๋ยวราก แล้วเดี๋ยวรากมันก็จะออกมานะคะ เนี่ยค่ะ ต้นแม่เขาจะง่อยๆนิดนึงเวลามีลูกนะคะ เอาล่ะ ที่เหลือก็เป็น นี่ แบบนี้นะคะ ไม่ต้องทาเร่งรากแล้วก็ได้ เพราะว่ารากออกเยอะมาก ทาปูนแดงก็พอนะคะ ทาปูนแดงปิดรอยแผล เลยไม่เป็นเนื้อครีมเลยนะคะ นะคะ รากดีทุกอัน ผลผลิตในครัวเรือนของพี่อู อืม เรียบร้อย ต่อไปเป็นการปลูกนะคะ พี่อูจะปลูกเลย เพราะว่ามันมีรากแล้ว ไม่ต้องชำแล้วก็ได้นะคะ เดี๋ยวเราปลูกเลย ก็ใช้ วันนี้จะใช้กระถางแบบนี้นะคะ แล้วเดี๋ยวพี่อูก็จะใส่ เพอร์ไลท์เม็ดโตไว้ข้างล่าง นี้นะคะ นี่ แบบนี้นะคะ จะใช้เป็นอย่างอื่นก็ได้นะคะ ตามที่สะดวกนะคะ จากนั้นนะคะ นี่นะคะ เอาวางลงไปก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปเตรียมไปเตรียมตักดินก่อน ดินนะคะ สามารถใช้อันนี้ได้เลยค่ะ นี่นะคะ เป็นดินบุษราคัมนะคะ สามารถเปิดถุงแล้วใช้ได้เลยนะคะ นี่ค่ะ เนื้อดินก็จะพร้อมใช้ เนื้อดินจะเป็นแบบนี้เลยนะคะ จะพร้อมใช้เลยนะคะ ส่วนประกอบประมาณ สิบแปด อย่างนะคะ อยู่ในนี้นะคะ เอาวางไว้โยงๆแบบนี้นะคะ อืม อืม เอาไม้ค้ำหน่อย รากยังไม่แข็งแรงพอนะคะ ที่จะต้องให้ต้นนิ่งๆก่อนนะคะ แล้วก็แบบนี้นะคะ อืม แล้วก็ใส่ดินลงไป ปุ๋ยเปื่อยยังไม่ต้องใส่นะคะ เพราะว่าในดินในดินไอ้ตัว บุษราคำอันนี้นะคะ พี่อูก็ใส่ปุ๋ยไปในระยะแรก ให้อยู่ได้แล้วนะคะ อนุญาตบางคนอยากจะรู้สึกว่าอยากจะเติมปุ๋ยอนุญาตเพียงอย่างเดียวคือมูลไส้เดือนนะคะ มูลไส้เดือนยังไม่ต้องใส่พวกปุ๋ยเคมีนะคะ อนุญาตได้แค่ มูลไส้เดือนใส่ลงไปสักกำมือนึงได้ค่ะ นี่ เรียบร้อยนะคะ แบบนี้ เราอาจจะรักษาความชื้นของหน้าดินหรือว่า เอ่อกัน กันหน้าดินแห้งนะคะ ช่วงนี้นะคะ ไม่ต้องกลัวว่าดินจะแฉะนะคะ ไม่ต้องกลัวนะคะ เพราะว่าดินอันนี้ระบายน้ำดีมาก ดินบุษราคำอันนี้ระบายน้ำดีมากนะคะ แล้วเราก็ใส่สแฟกน้ำมอสแปะข้างบนแบบนี้บางๆแบบนี้นะคะ แล้วเวลาเรารดน้ำหรืออะไรเนี่ย มันก็จะไม่กระเด็นนึกออกไหมคะ ดินก็จะไม่กระเด็นเลอะข้างกระถางนะคะเนี่ยก็ได้ละเป็นการรักษาความชื้นนะคะ ถ้าบ้านใครแห้ง พี่อูแนะนำให้อบ นะคะ เอาใส่ในเอาใส่ในถุงอบ นะคะ บางคนจะกลัวการอบ บอกว่าอบทีไรเน่าทุกที อย่างที่บอก ถ้าไม้สะอาดนะคะ ไม้ไม่ติดเชื้อ ไม้สะอาด แล้วอบในถุงที่เหมาะสม อย่างนี้นะคะ ความสูงของถุงประมาณนี้นะคะ เนี่ย แล้วก็มีน้ำแฉะๆอยู่ข้างล่างนะคะ มันใช้ความชื้นควบแน่นอยู่ในนี้ มันก็ทำให้รากเนี่ยเดินเร็ว ไม่ต้องกลัวว่า จะใบเน่านะคะ อีกต้นหนึ่งนะคะ พี่อูปลูกให้ดูอีกต้นหนึ่งนะคะ ใส่ข้างล่างด้วย เพอร์ไลเม็ดใหญ่ ใจแอน โรยไปก่อนหน่อยนึงก็ได้ค่ะ เอาต้นนี้นะคะ นี่นะคะ ค้ำก่อน โอ้ เมื่อกี้พี่อูลืมแมคคัม พี่อูลืมแมคคัมในดินนี้ยังไม่ได้ใส่แมคคัมนะคะ ต้องใส่เอาทีหลังนะคะ พี่อูไม่ได้เติมลงไป นะคะ ใส่แมคคัม แมคคัมคือตัวนี้นะคะ แมคคัมคือตัวนี้ ในพวกประกายดาวบุษราคำจะแสดงอาการขาดแมกนีเซียมได้ง่ายมาก มันกินแมกนีเซียมดุมากนะคะ เพราะฉะนั้นต้องใส่นะคะ สักประมาณหยิบมือหนึ่งใส่ไปที่ราก ต้นเมื่อกี้ลืมใส่เดี๋ยวใส่ด้านบน แต่ใส่ด้านบนก็ยังสู้ใส่ด้านล่างไม่ได้นะคะ เพราะว่าตัวนี้ มันจะต้องติดรากนะคะ มันถึงจะกินไวนะคะ โรยมูลไส้เดือนไปหน่อยก็ได้ นิดนึง แล้วก็เติมดินลงไป เรียบร้อยนะคะ คุมมอสนิดนึง คุมบางๆ มอสโคตรแพงตอนนี้ ที่แพงเพราะว่า ค่าขนส่งมันปรับตัวแบบมหาศาลนะคะมากโอ้ย ต้องบอกว่า เป็นจะเป็นพันเปอร์เซ็นต์ นึกภาพออกไหม จากเดิมเมื่อก่อนนะพี่อูนำเข้าสินค้าสมมติว่าจากจีนอะตู้ละประมาณ เอ่อ สามร้อยกว่าเหรียญ เวลาช่วงที่เขาแข่งกันมากๆสามร้อยกว่าเหรียญ ใช่ไหมน่าจะใช่เออสามร้อยกว่าเหรียญใช่ใช่ ตอนนี้นะคะเป็นช่วงที่ตู้ขาดแคลนนะคะ คือต้องทุกทุกคนขายเนี่ยก็ต้องแย่งกันแย่งกันที่จะจองจองเรือเพื่อที่จะไว้ขนส่งสินค้า ตอนนี้ราคาล่าสุดที่ที่นำเข้ามานะคะ ไม่ไม่ไม่ใช่หมายถึงมอสตัวนี้นะคะหมายถึงสินค้าทั่วไปเนี่ยจากจีนเนี่ยนะคะ ปาเข้าไป สามพันห้าร้อย เหรียญ จากสามร้อยห้าสิบเป็น สามพันห้าร้อย อ่ะ ขึ้นมาเท่าไหร่ เขาเรียกว่าพันเปอร์เซ็นต์ป่ะพี่อูคิดเลขไม่ค่อยเก่งนั่นแหละ เยอะมากเลยอ่ะ เดี๋ยวถ้าไม่ใช่พันเปอร์เซ็นต์บอกพี่อูด้วยทางคอมเมนต์ด้วยนะคะ <laughs> จากสามร้อยห้าสิบเป็น สามพันห้าร้อย อ่ะ นั่นแหละ เนี่ยค่ะ เรียบร้อย พอพูดคุยเรื่องเงินเงินพี่อูจะแบบซีเรียสไม่ค่อยอยากคุยเลยคุยเรื่องต้นไม้ดีกว่ามีความสุขกว่าเยอะเลยนะคะเนี่ยเรียบร้อยนะคะได้สองต้นเอาให้ดูอืมให้ดีนะคะให้เร็วนะคะเพื่อขายได้เร็วๆนะคะเอาไปอบนะคะอบแล้วก็เดือนหนึ่งก็รากเดินยัวเยียเต็มกระถางเชื่อพี่อู รากเดินดีมากในดินตัวนี้นะคะดินเนี่ยหลังพี่อูเนี่ยดินบุษราคำตัวนี้นะคะ นี่นะคะหาซื้อได้นะคะที่ Thaigardenstore ไลน์ แอดนะคะ Shopee Lazada พี่อูเอาลงขายไว้หมดเลยนะคะ วันนี้ลากันไปเท่านี้ก่อนนะคะสวัสดีค่ะ